ป๊าด หมาอีหยังโตใหญ่ส่ำคนจ้า มันแม่นหมาจริงหรือหมาปลอม ไปเบิ่งกันเลยจ้า แม่นุชสิพาไปเบิ่ง สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้วันหยุดวันเสาร์เนาะจ้า หลังจากที่ไปรับพี่มี่ หลังจากเรียนพิเศษแล้วแล้วเนาะจ้า ก็ประมาณเวลาเที่ยงๆ นี่แหละเนาะจ้า บาดทีนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง ไปเบิ่งอีหยังวะติพี่น้อง ติดตามกันไปเลยจ้า นี่ล่ะจ้า หม่องสิพาไปเบิ่ง แม่นมันเป็นร้านอีหยังก็คือมีประตูหลายชั้นแท้ว่าซั่นเด้ มีประตูชั้นหนึ่งแล้วก็มีชั้นสอง ชั้นสองก็ต้องล็อกให้ดีๆ เด้อจ้า ป้องกันน้องสี่ขาสิแล่นออกจากร้านเนาะจ้า ก็ล็อกไว้อย่างดีพุ้นล่ะจ้า ใส่กลอนอย่างดีไป พอแล้วแล้วก็ย่างขึ้นไปเลยจ้า อันนี้ก็สิเป็นหน้าร้านเพิ่นเนาะจ้า ก่อนเข้าร้านเฮาก็ต้องใส่ถุงเท้าก่อนเด้อจ้า ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นคือให้ใส่ถุงเท้าเนาะจ้า เพิ่นให้ใส่ทุกคนเด้อ อันนี้ก็เป็นถุงเท้าของทางร้านเพิ่นเนาะจ้า พอใส่เสร็จแล้วเฮาก็สิเดินออกมาเลยเนาะจ้า เปิดประตูเข้ามา บัดทีนี้หมาก็สิแล่นออก โอ้ย พี่น้องเอ้ย แทนแทนแทน มันคือคาเฟ่น้องหมาเนาะจ้า คาเฟ่น้องหมา คือหมาหลายมากๆ เลย หลากหลายสายพันธุ์มากๆ เลยเนาะจ้า มีแต่โตงามๆ โตตาฮัก เบิ่งแหน่ ขาวคือปุยนุ่นนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย สะออนหลายจ้า จักพันธุ์หยังเป็นพันธุ์หยังเนาะจ้า เทิงขนหยิกขนหยอง บ่มีขนก็มีเนาะจ้า จักแม่นหมาหรือแม่นสิงโตดอก เบิ่งกันเอาเด้อจ้า มีแต่โตฮักตาฮักตาฮักพุ้นนะ แม่นมันมีอีหลีอยู่บ่เนาะจ้า หมาอีหยังสิมาโตส่ำคนเนาะ นี่ล่ะจ้า โตบักใหญ่บักเม่เนาะ อันตอนแรกก็ย้าน ย้านเด้จ้า เพราะว่าหมามันโตใหญ่แฮง แล้วบัดทีนี้มันก็ เฮาก็บ่เคยเลี้ยงหมาเนาะ เฮาบ่ฮู้จักใจหมาเนาะจ้า เฮาก็เลยแบบยังบ่ทันเล่นกับน้องเนาะจ้า ก็ให้มันคุ้นมันชินกับน้องก่อน จั่งสิไปเล่นกับน้องเนาะจ้า นี่นะ เบิ่งแหน่ คือสิงโตบ่จ้าพี่น้อง นี่นะ โตนี้แฮงคือคัก แต่ละโตมันชื่ออีหยังแหน่วะติพี่น้อง โอ้ย จำบ่ได้ดอกเด้อ มันต้องไปเบิ่งป้ายเอาเนาะจ้า แต่ละโต๊ะเพิ่นก็สิมีป้ายบอกเนาะจ้า ว่าตัวนี้ชื่ออะไร นี่ล่ะจ้า ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะจ้า เบิ่งเอาโลดจ้า หน้าตาหมาอยู่ในร้านเนาะจ้า ก็สิประมาณนี้ล่ะ นี่น้องก็แล่นมาเล่นบัดทีนี้ พี่ๆ พนักงานเพิ่นก็สิต้อนหมาเด้บัดทีนี้พี่น้อง ต้อนหมามานั่งรวมกัน แล้วก็ให้ลูกค้าแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะมาถ่ายกับหมาได้เนาะจ้า แม่นุชก็ได้ถ่ายอยู่เด้อ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอเนาะจ้า ทางร้านเพิ่นถ่ายให้แต่เป็นรูปเนาะจ้า น้องหมาก็ให้ความร่วมมือดีดีพี่น้อง ยืนถ่ายบ่กระดุกกระดิกเลยเด้ นี่ทีเด็ดจ้า ไผบ่เคยเห็นหมาโตใหญ่ส่ำคนเบิ่งเลยจ้า นี่ล่ะจ้า โตบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแหน่ หน้าตาน้องก็เป็นตาย้านตาย้าน แต่ว่าน้องก็บ่ดุบ่หยังเด้อจ้า นี่ล่ะจ้า หมาโตส่ำคน นี่ล่ะ โตใหญ่โตเมอีหลีอหลอ ที่เล่นกับน้องมามีโตนี่ล่ะจ้า มึนที่สุดเลย ดื้อที่สุดเลย ชื่อหยังวะติ น้องทองขาวจ้า น้องทองขาว อุ้ย ขาวเหมือนปุยนุ่น ขนนุ่มนุ่มพี่น้อง ได้ไปจับแล้วก็ โอ้ย น้องน่ารักอยู่นะ แต่ว่าเสียทีน้องดุไปนิดนึงนะจ๊ะ นี่ได้ภาพบรรยากาศตอนถ่ายน้องหมาเนาะค่ะ ภาพรวมน้องหมา แม่นุชก็สิถ่ายได้แต่วิดีโอแค่ส่ำนี้เนาะจ้า จริงๆ แล้วน้อง เรียงรายนะ ถ่ายรูปนะสวยงามมาก ตาฮักคักเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ เฮ็ดตุปุติปิอยู่ มีแต่โตขาวๆ ส่วนพรีมมี่น่ะมักหลายจ้า มักหมา มักสัตว์ มักแมว ไปจั่งซั้นเด้ลูกข้อยน่ะ เป็นหยังจั่งไปมักหมากะด้อกะเดี้ย เบิ่งแหน่ นี่เอาความสวยความหล่อมาเสิร์ฟกันนะจ๊ะ จักน้องเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะจ้าพี่น้อง ก็บ่ได้ไปเบิ่งชัดปานนั้นเนาะ ทุกคนว่าหมาตัวนี้เก่งบ่ เอาเปิดประตูออกมาเองได้เสย เอาน้องตัวนี้ชื่อหยังวะติ น้องตัวนี้ชื่อว่าหมูหยอง น้องหมูหยองนะจ๊ะ น่ารักมาก สงสัยสิมาส่งแม่นุชกลับบ้านมั้งจ้า แม่นุชกำลังสิกลับบ้านเนาะจ้าตอนนี้ น้องผลักประตูออกมาเอง อุ้ย เก่งมากเลยอะหมาน่ะ มาส่งแล้ว พอแม่นุชเดินออกก็สิกลับเข้าไปอีกพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย หมาน่ารักมาก ไปได้เวลาเดินทางกลับละบาดทีนี้พี่น้อง แม่นุชเห็นวิวข้างทางงามงาม เหมือนไปเที่ยวภาคเหนือเลยอะ ดูสิ มีภูเขาด้วยอะ กะบรรยากาศน่ะ มันครึ้มเนาะจ้าพี่น้อง บัดทีนี้มันเหมือนมีเมฆหมอกเหมือนอยู่ภาคเหนือเลยอะ มันมีภูเขาพร้อมเนาะจ้า แม่นุชก็เลยถ่ายมา แล้วก็บอกว่าเหมือนได้ไปเที่ยวภาคเหนือเลยว่าซั่น ตั๋วลูกไปเนาะจ้า แต่จริงๆ แล้วก็อยู่แถวๆ บางพระนี่ล่ะพี่น้อง